อ้าวสวัสดีครับ กลับมาคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สามนี้ เมื่อปลูกแล้ว ยังไง ฝ่ายส่งเสริมจะเข้ามาดูแลของ เค ยู เอ็น นะครับ ฝ่ายส่งเสริมจะเข้ามาดูแล จะมาชี้แนะ จะมาบอกให้เดือนละหนึ่งครั้ง ว่าท่าน ใส่อะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ใช้อินทรีย์นะครับ ง่ายๆนะฮะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะ นะครับ แล้วลูกมันออกแบบนี้น้ำอย่าขาดนะ อีกนี่จะได้เก็บแล้วนะของ เค ยู เอ็น นะครับ พอได้เก็บเสร็จปุ๊บ ถ้าจะขายแบบ ผลสดลูกสดครับ เค ยู เอ็น เรารับประกันไว้ที่ โลละ สิบ บาทขั้นต่ำ สดๆนะฮะเก็บแล้วก็ขายให้เราเลย ถ้าร้อนเงินหน่อยก็ขายได้เลยโลละสิบบาท นะครับ ทีนี้ ถ้าลูกไร่คนไหน ลูกไร่คนไหน ไม่ได้เดือดร้อนเงินทำยังไงครับทีนี้ ทำยังไง ลูกไร่ไม่ร้อนเงิน ไม่ได้เดือดร้อนเลย ก็แปรรูปแปรรูปณที่นี้หมายถึงการ process นะครับหมายถึงการ process นะ process ก็คือ เอา โกโก้เนี่ย สับครึ่งหนึ่งแล้วก็แกะเอาเม็ดออก เอาเมล็ดไปหมัก นะฮะหักครึ่งเลย หักเปาะ ควักเนื้อข้างในออกมาเม็ดนะฮะ เอาไปหมักไว้เจ็ดวัน พอหมักได้เจ็ดวันนะครับ หมักได้เจ็ดวันแล้วนะ ก็เอาไปสู่ขบวนการตาก เราก็จะทำเป็นตะแกรงยกขึ้นมาแล้วก็ตากผึ่งแดด สามแดดให้แห้ง นะครับ นะฮะ ความชื้นไม่เกินสิบสี่ ให้แห้ง เก็บไว้ยังไงล่ะครับ เก็บเหมือนเก็บกาแฟในห้องแอร์หรืออุณหภูมิที่ดีๆนะครับ เก็บไว้ เอามาขายให้บริษัทหรือบอกบริษัทเลยเราไปรับมา กิโลละหนึ่งร้อยบาทที่เรารับประกันไปเลยนะครับ ทีนี้กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ กี่กิโลก็แล้วแต่ หนึ่งร้อยบาท นะ จะรับของพรรคพวกมาก็ได้ซื้อของเพื่อนก็ได้ ซื้อของเพื่อนมาเพื่อนที่ปลูกอ่ะเพื่อนร้อนเงินใช่ไหมซื้อมาเลย โลละสิบบาท เรามา process เอง process เสร็จปุ๊บเป็นลูกแห้งเราส่งให้บริษัทก็ได้หรือจะให้บริษัทไปรับเลยก็ได้ นะครับ อันนี้ ก็จะได้กิโลละหนึ่งร้อยบาทง่ายไหมฮะ แค่นี้ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวนี่ต้นแปดเดือนเข้ามาปลูกไอ้ต้นต้นต้นเขาเรียกว่า ต้นที่สูงเมตร เมตรหกสิบ นะครับ ปลูกปีเดียวครับปลูกปีเดียว นี่ปลูกแค่ปีเดียว ออกผลออกลูกแล้วนะครับเนี่ย นะดูเขาปลูกใส่สวนยางใส่สวนมะละกอใส่สวน ผักผสมผสานพริกเพิกได้หมดครับอันนี้ไม่ยุ่งยาก อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อีกสามวันเก็บได้ละ เก็บแบบนี้เสร็จปุ๊บฮะสามวัน ขายเลยก็ได้กิโลละสิบบาท แต่เวลานั้นเราผักหักกลางนี่ครับเปาะ นะฮะ เราหักตรงกลางนี่เปาะเอาเมล็ดออก พึ่งแดดไว้ นะครับ ง่ายนะฮะ ถามว่าติดต่อใคร ติดต่อ ฝ่ายส่งเสริมการตลาดของ เค ยู เอ็น Cocoa Network หรือติดต่อที่ คนที่ท่านกำลังคุยด้วยอยู่นั่นนะตัวแทนเป็นฝ่ายส่งเสริมของ เค ยู เอ็น นะครับ ฮะ ทราบนะครับทีนี้อย่างนี้นะ